นี่ครับคุณแอน เงินกู้ที่คุณแอนได้ขอยื่นเรื่องมานะครับผมทางธนาคารของเราเนี่ยได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมยอดเงินกู้ที่คุณแอนยื่นมาเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับเดี๋ยวคุณแอนลองเช็คดูก่อนนะครับ
คุณคะ เออฉันนับเงินแล้วอะค่ะ เงินมันไม่ครบอะค่ะ
ฮะ เป็นไปได้ไงครับเมื่อกี้ตอนที่ผมนับมันยังครบอยู่เลยนะครับ
ก็ฉันก็นับอยู่นี่ไงคะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย คุณก็ลองนับดูอีกครั้งก็แล้วกันค่ะ
แต่มันจะเป็นไปได้ไงอะครับผมตอนที่ผมยื่นให้คุณแอนตอนแรกเนี่ยยอดมันมีอยู่ 50,000 บาทเลยนะครับแล้วทำไมมันถึงได้
แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะคะคุณ ฉันนับเสร็จเนี่ยฉันก็ส่งให้คุณเลยเนี่ย มันไม่ครบ
เร็ว คุณไปนี่หน่อย
มีอะไรคะ
เดี๋ยวคุณช่วยนับเงินนี้ให้หน่อยว่ายอดมีเท่าไหร่
ได้ค่ะ
สักครู่นะครับ
ฉันนับได้47,000ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ ฉันบอกแล้วว่ามันไม่ครบ แล้วแบบนี้จะเอายังไงคะ
ผมต้องขอโทษคุณแอนด้วยนะครับผม นี่ครับคุณแอน และนี่ก็ส่วนที่ขาดไปครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวนะคะ
ได้ครับ สวัสดีครับ คุณมีอะไรหรือเปล่า
ผู้จัดการคะพอดีว่าฉันเช็คยอดของวันนี้ค่ะแล้วพบว่ายอดเงินมันหายไป 3,000 บาทค่ะ
ฮะเดี๋ยวนะคุณเช็คดีแล้วเหรอ
เช็คดีแล้วค่ะเช็คหลายรอบแล้วด้วยแต่ว่ามันหายไปจริงๆค่ะก็เลยรีบมาบอกผู้จัดการไงคะ
เอ๊ะแต่วันนี้ผมรู้สึกว่ายังไม่มีอะไรแปลกๆเลยนะครับผม แย่แน่เลยถ้าขืนเป็นอย่างนี้แย่แน่ถ้าเกิดว่าสาขาเรายอดไม่ครบอย่างเงี้ยคุณนี่คุณไม่ได้เอาไปแน่นะ
โอ๊ยผู้จัดการฉันจะทำแบบนั้นทำไมอะคะถ้าฉันทำแบบนั้นมีหวังติดคุกแน่เลยค่ะ
แหมคุณบิวผมล้อเล่นครับ <laughs> คุณนี่ก็ กล้องวงจรปิดคุณบิว เดี๋ยวผมขอเช็คกล้องวงจรปิดแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เอาละทีเนี้ย คุณบิวดูดิ มันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผม เนี่ยทางด้านนอกแล้วก็ด้านในห้องนี้ด้วยอ่ะแล้ววันนี้ก็มีคนมาขอสินเชื่อให้คนเดียวเองอ่ะแล้วผมก็ให้เงินเธอไป50,000 บาทซึ่งนั่นมันก็ครบนะคุณ
ผู้จัดการคะฉันขอย้อนดูลูกค้าคนนั้นได้ไหมคะก่อนที่เขาจะได้รับเงินจากผู้จัดการค่ะ
นั่นอะไรอ่ะคุณ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะผู้จัดการโอ้โหผู้จัดการคะแล้วเราจะทำยังไงดีอะคะถ้าส่งยอดไม่ครบอะมีหวังเราโดนตรวจสอบแน่เลยค่ะ
นั่นน่ะสิคุณหรือว่าผมต้องรับผิดชอบยอดนี้ไปก่อนนะแล้วเราค่อยมาหาสาเหตุอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ้าวนั่น คุณเป็นอะไรอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันนะคะอยู่ๆมือฉันก็ติดอะไรตรงนี้ไม่รู้ค่ะมันเหนียวเหนียวอะค่ะ
ตรงนี้มันเป็นที่ลูกค้าคนนั้นของนั่งไว้นะคุณแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งวันก็ไม่มีใครมานั่งต่อลูกค้าคนนั้นอีกเลยอะ แต่ว่าไปมันก็เหมือนคราบกาวอยู่นะคุณ
ผู้จัดการคะถ้าเกิดว่าเราเอากาวมาติดกับกระดาษสองแผ่นมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ยกระดาษมันจะติดกันแล้วถ้าเราไปติดกับเงินเนี่ยตอนเรานับยอดมันจะได้น้อยลง
ฉันว่า ต้องเป็นคนนั้นแน่เลยค่ะผู้จัดการถ้างั้นฉันแจ้งตำรวจเลยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวครับคุณบิวผมต้องการจับให้ได้คาหนังคาเขาเลยเอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณบิวโทรเรียกตำรวจมาแล้วกัน ได้เวลาที่ผมต้องปิดประตูตีแมวแล้ว
ค่ะ
เรานี่มันฉลาดจริงๆเลย ได้เงินมาใช้ฟรีๆตั้ง3,000แน่ นี่หนึ่งใบ สองใบ อืมนี่ไง <laughs> สามใบเนี่ย ใครวะเนี่ย โทรมาขัดจังหวะความสุขจริงๆเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใช่คุณแอนหรือเปล่าครับ ผมเป็น ผู้จัดการธนาคาร BSC นะครับผมชื่อโมเดลที่คุณแอนมาทำเรื่องขอสินเชื่อไว้เมื่อเช้านี้ครับ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีผมจะมาแจ้งว่าเนื่องจากธนาคารของเราเนี่ยได้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณแอนอีกครั้งแล้วนะครับผมซึ่งประวัติคุณแอนเนี่ยมีประวัติที่ดีมากเลยครับผมทางเราเนี่ยก็เลยจะเพิ่มการอนุมัติสินเชื่อให้คุณแอนอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับไม่ใช่แค่50,000 บาท
จริงหรือเปล่าคะ
จริงสิครับผมยังไงเนี่ยพรุ่งนี้คุณแอนมาที่ธนาคารตอน9 โมงเช้าเพื่อมารับเงินส่วนที่ขาดไปนะครับ หรือถ้าทางคุณแอนไม่สะดวกเนี่ยก็แจ้งทางเราได้เลยนะครับผม
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปที่ธนาคารตามเวลาที่กำหนดนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ครับ เราเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ เสร็จแน่งานนี้
โห อีนางแอน กู้ได้เพิ่มอีก50,000แบบนี้เนี่ย เราก็ใช้แผนเดิมได้อะสิ <laughs> โอ้ย เราจะได้เงินมาใช้ฟรีๆอีกแล้วใช่ไหมนางแอน
อ้าวคุณแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับคุณแอน ผมได้เตรียมเงินไว้ให้คุณแอนแล้วนะครับผมเป็นยอด 50,000 บาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ผู้จัดการคะ ฉันนับแล้วอะค่ะ เงินมันไม่ครบนะคะ มันขาดไป2,000ครั้งที่แล้วก็ไม่ครบทีนึงแล้ว ครั้งนี้ก็ไม่ครบอีก นี่คุณทำงานกันยังไงคะ หรือว่าคุณตั้งใจจะโกงฉัน
เปล่านะครับคุณแอนจริงเหรอครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่เชื่อก็นับดูเลยค่ะ
คุณแอนครับผมว่าผมคงให้เงินส่วนที่ขาดกับคุณไปไม่ได้หรอกนะครับ
ทำไมคะ ก็ในเมื่อมันไม่ครบ พอฉันนับเสร็จเนี่ย ฉันก็ยื่นให้คุณเลย
งั้นเหรอครับงั้นคุณแอนช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไม่นะ
ผมเกรงว่าผมจะให้เงินส่วนที่คุณแอนบอกว่าขาดไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ผมมีอย่างหนึ่งที่จะให้คุณแอนได้นะครับ
อะไรยะ
ก็กุญแจมือไงครับ ไงครับ สีเงินเงาวิ้งเลยผมหวังว่าคุณจะชอบนะ
ฉันไม่เอาหรอกจ้ะจะเอาไปทำไม บ้าปะเนี่ย นี่ พวกแกเรียกตำรวจมาทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย พวกแกใส่ร้ายฉัน
ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าพวกฉันใส่ร้ายเนี่ย ถ้างั้นก็ให้คุณตำรวจลองค้นกระเป๋าคุณดูสิคะ
คุณครับ ผมขออนุญาตค้นกระเป๋าคุณหน่อยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนบอกว่าโดนใส่ร้ายไงคะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ
พวกแกรู้เหรอ
ก็มือคุณเหนียวซะขนาดเนี้ยแถมเมื่อวานคุณก็ยังทำกาวหยดไว้ที่โต๊ะอีกอะจะไม่ให้ผมรู้แผนการคุณได้ไงอะครับคุณตำรวจครับพาตัวเธอคนนี้ออกไปได้เลยครับ
เฮ้ย ฉันไม่ไป ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
เชิญครับ เชิญครับ ให้ความร่วมมือด้วย ไป
เฮ้ย ฉันไม่ไป ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ไอ้ป้า ไป
เออแล้วแบบนี้เงินที่คุณแอนเอาไปเนี่ยจะทำยังไงอะคะ
คุณบิวไม่ต้องห่วงเลยครับผมเพราะผมได้บอกตำรวจไปแล้วเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะเข้าไปเอาหลักฐานเพื่อยึดไปเป็นของกลางครับแล้วสักพักเนี่ยก็จะนำส่งมาคืนเราเอง
อ๋อ แบบนี้เนี่ยผู้จัดการก็ไม่ต้องรับผิดชอบแล้ว แล้วก็สำนักงานใหญ่ก็ไม่ต้องตรวจสอบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่ วันนี้ฉันทำแต่ของโปรดพี่มาทั้งนั้นเลยนะ พี่กินเยอะๆนะ
ทอฝัน ทอฝัน ออกมาได้แล้วลูก ไม่มีคนแล้ว ไปกินเร็วๆค่ะลูก
จะยาย ยายไม่กินด้วยกันเหรอจ๊ะ
หนูกินก่อนเลยลูก เดี๋ยวยายดูต้นทางให้ รีบๆกินเขาเดี๋ยวมีคนมาเห็น
จ้ะยาย
เฮ้ย นี่มันอะไรกันอะเป็นไปได้ยังไงอะ ยาย นี่ยายมากินข้าวหน้าศพหรือเปล่า
เปล่านะยายจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ
แล้วถ้ายายไม่กินอะกับข้าวที่ฉันทำมาให้ผัวมันจะหายไปไหนหมดเกลี้ยงเลยอะ
ใครจะไปรู้ล่ะ
แปลกจัง หรือว่าจะมีขโมยเข้ามา ยายเฝ้าศาลายังไงอะถึงให้คนนอกเข้ามา
ไม่มีนะไม่มีคนนอกอะไรทั้งนั้นแหละยายเฝ้าทั้งคืนไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย
แล้วอาหารมันจะหายไปได้ยังไงยาย
ผัวเองคงมากินมั้ง
ยายจะบ้าเหรอผัวฉันจะมาได้ยังไง
ก็เองเป็นคนเรียกผัวเองมากินข้าวไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่ นี่ยายจะให้ฉันเชื่อเหรอว่าผีผัวฉันเนี่ยจะมากินข้าวจนหมดเกลี้ยงอะ
เองไม่เคยได้ยินเหรอที่ใครเขาว่ากันนะว่า คนที่เสียไปยังไม่ถึง7 วันน่ะเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขาเสียไปแล้ว
นี่ พี่จริงๆเหรอ โห วันที่พี่จากไปอ่ะ พี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ พี่คงหิวมากสินะ ถึงได้กินข้าวหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
อะไรนะ ผีผัวแกมากินข้าวจนหมดนี่แกเพ้อเจ้อหรือเปล่ายายบิว
พี่แอน ฉันพูดจริงๆนะพี่ข้าวที่ฉันทำมาให้ผัวฉันอะมันหายไปหมดเลยอะ
บิวฉันเข้าใจนะว่าแกยังทำใจไม่ได้ที่ผัวแกจากไปอ่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ผีผัวแกมากินข้าวจนหมดอ่ะ มันเกินจริงไปหรือเปล่า
พี่แอนนี่พี่หาว่าฉันบ้าเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าแกบ้าแต่ฉันอยากให้แกตั้งสติดีๆหน่อย ผีมีที่ไหนเล่าแกก็เพ้อเจ้อไปแต่ไอ้เรื่องที่แกพูดอ่ะ มันเกินไปอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า มันเป็นเรื่องจริงอะพี่
ยายบิว แกเห็นกับตาเหรอว่าผีผัวแกมานั่งกินข้าวอ่ะ
เออ ฉัน
ขอโทษนะครับ พวกคุณเป็นญาติกับคนตายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฉันเป็นเมียเขาเองค่ะ แล้วคุณเป็นสัปเหร่อที่มาทำศพใช่ไหมคะ
ครับ พอดีผมจะมาถามอะว่าสวด3 วันหรือว่า7 วัน พอดีผมลืมอะ
3 วันค่ะ
อ๋องั้นพรุ่งนี้ก็เผาแล้วสิ ผมจะได้เตรียมการไว้ แล้วพวกคุณบอกญาติๆเขาหมดแล้วหรือยังครับ
ผัวฉันเขาไม่มีญาติที่ไหนหรอกค่ะ พ่อแม่เขาอ่ะก็จากไปหมดแล้ว เหลือแค่ฉันคนเดียวนี่แหละค่ะ
แต่ เมื่อวานผมเจอเด็กคนหนึ่งที่ศาลานะ เขาบอกว่าเป็นญาติของผู้ตายนี่ หนู หนูเป็นใครเนี่ย เข้ามาในนี้ได้ไง
คือหนู
อ๋อ เป็นญาติของคนตายใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม แล้วไป อ่านี่พวกคุณไม่รู้กันเหรอครับ ถึงว่าเด็กคนนั้นตัวมอมแมมแต่งตัวอย่างกับขอทาน
เด็กขอทานเหรอคะ
อ๋อยายบิว ฉันรู้แล้ว ว่าใครเนี่ยกินข้าวผัวแกหมด
พี่ ฉันเอาข้าวมาให้พี่แล้วนะจ๊ะ จับได้แล้ว
นี่ไง ฉันบอกแกแล้วว่ายายเด็กเนี่ยต้องมากินข้าวของผัวแกหมด
อุ๊ยปล่อยนะปล่อยหนูนะอย่าทำอะไรหนูเลยอ่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กอะค่ะขี้ขโมยแบบนี้ได้ยังไงอะ
หนูขอโทษนะหนูแค่หิว
ฉันว่าพาไปส่งตำรวจเถอะ
มานี่เลย
ไม่ปล่อยหนูนะปล่อย
มานี่
ปล่อยนะ
ปล่อยหนูนะปล่อย
พวกคุณจะทำอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่หลานยายเหรอมีหน้าล่ะต้มตุ๋นทั้งยายทั้งหลานเลย
บิวแล้วยายคนนี้แกเป็นใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแกเห็นว่ามาเฝ้าศาลาก็นึกว่าเป็นคนของวัด แต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่
ไอพวกหัวขโมยในวัดในวาก็ไม่เว้นนี่ขนาดข้าวของคนตายนะยังจะมาแย่งกินอีกอ่ะ
พวกแกไม่เคยอดมื้อกินมื้อ แกไม่เข้าใจหรอก
แต่ยายก็ไม่ควรทำแบบนี้ไหมอะทั้งขี้ขโมยทั้งขี้โกหกทั้งยายทั้งหลานเลยเนี่ย
แกว่าข้าได้ แต่แกอย่ามาว่าหลานข้านะ หลานข้าเป็นคนดีไม่เคยโกหก
โอ้ เป็นคนดีไม่เคยโกหกเหรอ แล้วที่เด็กคนนี้โกหกสัปเหร่อว่าเป็นญาติของผัวฉันล่ะ
ใช่ทำไมเหรอให้หลานข้าเนี่ยกินข้าวพ่อมันไม่ได้เหรอ
นี่ป้าพูดบ้าอะไรเนี่ย
ตอนอยู่อ่ะมันก็ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูลูกมัน แล้วพอมันตายเนี่ยจะให้ลูกมันกินข้าวหน้าศพไม่ได้หรือยังไง
ลูกเหรอ ป้าพูดบ้าอะไรอ่ะผัวฉันไม่เคยมีลูก
ทำไมจะไม่เคยมีก่อนที่มันจะไปแต่งงานกับเองอ่ะมันทำลูกสาวข้าท้องแล้วมันก็ไม่รับผิดชอบ ข้ากับหลานเนี่ยถึงได้ตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ไงพ่อมันน่ะไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูเลย
พี่อย่าไปเลยนะ แล้วลูกในท้องฉันล่ะจะทำยังไง
ปล่อย บอกให้ปล่อย ฉันเนี่ย กำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อกับแม่เนี่ยเลือกมาให้ฉัน ฉันอยู่ดูแลเธอกับลูกในท้องไม่ได้หรอกนะปล่อย นี่ วะ
นางเมย์ปล่อยมันไป ไอ้คนเลว แกกล้าดียังไงมาหลอกลูกสาวฉัน
แล้วจะให้ทำไงอะป้า ฉันกะจะคบกับลูกสาวป้าแค่เล่นเฉยๆไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรด้วยแต่ลูกสาวป้าเนี่ยก็ดันมาชอบฉันเอง <laughs> ต่อจากนี้ก็จัดการกันเอาเองก็แล้วกันฉันไปละไม่ยุ่งด้วยหรอก
พี่เบย์อย่าไปเลย
ไป
ไม่เป็นไรลูกอยู่กับแม่ หลังจากนั้นลูกสาวข้ามันก็ตรอมใจตาย ข้าก็เสียเสาหลักไปจนชีวิตข้าไม่เหลืออะไรข้ากับหลานก็เลยตกอยู่ในสภาพแบบนี้แกอีแค่มาขอข้าวกินเนี่ย มันยังน้อยไป สำหรับผัวเองต้องชดใช้ให้หลานข้า
นี่พี่ทำแบบนี้จริงๆเหรอ แล้วทำไมยายถึงไม่บอกหนูตั้งแต่แรกล่ะคะว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของผัวหนูอะ
ถ้าผัวเองอยากจะให้เองรู้อะมันก็คงบอกเองไปแล้วสิ นี่ขนาดมันตายอ่ะมันยังเลือกเก็บไว้เป็นความลับเลย
โอ้หนู น้าขอโทษนะ น้าไม่รู้ว่าสามีน้ามันทำให้หนูลำบากขนาดนี้อะ
เองน่ะมันไม่ผิดหรอกคนผิดน่ะมันนอนอยู่ในโรงนู้น
บิว แล้วแกจะเอาไงต่ออ่ะแกจะเอาเรื่องสองคนนี้ไหม
พี่แอนจะให้ฉันเอาเรื่องเขาได้ยังไงอะ แค่นี้เขาสองคนอะก็น่าสงสารมากพอแล้ว ถ้าฉันเอาเรื่องเขาอะ ฉันก็ใจดำเกินพ้นแล้ว ยายกับหลานกลับไปเถอะค่ะ เรื่องทั้งหมดอะหนูจะถือว่าเลิกแล้วต่อกันนะคะ หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมยายกับหลานถึงต้องทำแบบนี้
ขอบใจเองมากนะ ไปเถอะทอฝันกลับกันเถอะลูก
ยายจ๊ะแล้วเราไม่อยู่รอเผาศพก่อนเหรอจ๊ะ
ทอฝัน ถ้าพ่อเองอ่ะเขาอยากให้เองเผาศพเขาอ่ะเขาก็ไปหาเองตั้งแต่เขายังมีชีวิตอยู่แล้ว
แต่พ่อเขา ก็ทำให้หนูเกิดมานะจ๊ะ
ยาย เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอหนู
นี่ค่ะ หลังเผาศพอะค่ะ ยายช่วยพาหลานไปหาฉันที่นี่ทีนะคะ
ไปทำไมเหรอ
คือว่า ก่อนที่ผัวฉันเขาจะจากไปอะค่ะ เขาได้ทิ้งสมบัติเอาไว้ เป็นที่ดินแล้วก็เงินในบัญชีจำนวนหนึ่ง ฉันตัดสินใจแล้วนะคะ ว่า ฉันจะแบ่งให้ลูกของเขาด้วย
อะไรนะ
เด็กคนนี้อะมีสิทธิ์ในสมบัติในฐานะลูกของเขา อย่างน้อยอ่ะหนูก็ได้ชดเชยในสิ่งที่สามีหนูทำเอาไว้กับยายแล้วก็หลานค่ะ
จริงเหรอคะคุณ
จริงสิคะ ยายกับหลานเนี่ยจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป
ทอฝัน เราไม่ต้องลำบากแล้วนะ ขอบคุณมากนะ ที่เมตตายายกับหลาน
อย่าเรียกว่าเมตตาเลยค่ะ หนูก็แค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นเอง
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณน้า
ไม่เป็นไรจ้ะ เออ อีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ก็ใกล้จะเผาศพแล้วอะค่ะ หนูจะอยู่ร่วมพิธีด้วยไหม
หนูอยู่ได้เหรอคะ
อยู่ได้สิคะ ก็หนูเป็นลูกของเขานี่
ยายจ๊ะเราอยู่รอเผาศพก่อนได้ไหมจ๊ะ
ก็ได้จ้ะ
งั้นไปกันเถอะค่ะ